วิริเยน ทุกขฺมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร์ ทำจริงๆได้ผลจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ เห็นผลจริงๆ ดับสิ้นทุกข์ที่จิตเรา เบาที่สุด ที่สุดแห่งธรรม คือทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์ คือความว่างเปล่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา สิ่งนั้นไม่มีไม่เป็นอะไร ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ทุกข์ทั้งหลายนั้นไม่ใช่เรา